สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะ วันนี้ครับผมเราจะมาทำคลิป สำรวจบนบ้านร้างนะทุกคนนี่ครับบ้านร้างที่อยู่ หลังผมนี่เลยเราจะขึ้นไปดูนะครับผมว่า มันมีอะไรบ้างนะฮะ ผมกำลังดูอยู่นะครับ จะขึ้นไปดูกันนะครับ นี่นะ เราจะขึ้นไปดูกันแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหมีแมลงอะไรไม่รู้ด้วย บินอยู่นะทุกคน โอ้โหเสียงมันแบบ กระทึกมากเลย มาครับเราขึ้นไปแล้ว โอ้โห ขึ้นมาอยู่บนบ้านแล้วนะทุกคนนี่นะ ขออนุญาตนะครับขึ้นมาแค่สำรวจเฉยๆนะทุกคน โว้ว โอ้แต่ตัวภายในบ้านมันยังแข็งแรงอยู่อะอุ้ย นี่นะครับทุกคน ภายในห้องนะมีแผ่นเทปอะไรด้วยไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องครัว นี่เป็นห้องครัวเก่าเขานะครับ ถือว่าวังเวงพอสมควรนะ <coughs> เราก็จะ มาดูทางด้านของฝั่งนี้กันบ้างนะทุกคน นั่นก็น่าจะเป็นห้องน้ำเขานะ กลัวงูกูเหลือเกิน เอ้ย โอ้ตรงนี้ดิน โอ้ นี่คือห้องสภาพห้องน้ำ นะครับทุกคน โอ้ยเหี้ย ไปแล้วครับทุกคน โอ้ ขึ้นมาข้างบนนั้น โอ้ วังเวงวังเวงถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหว ไม่ไหวครับทุกคน โอ้ย หลอนใช้ได้เลยทุกคน เราจะพาไปดูหน้าบ้านกันดีกว่า ไปหาอันนี้ด้วย นี่ครับ บ้านหลังนี้ครับร้างมา ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับทุกคน โอ้โห นี่เลยครับ หน้าเขาปกติจะมีหน้าต่างหน้าต่างเขา น่าจะมีคนรื้อไปแล้วนะครับผม นี่ฮะ โอ้ วังเวงมาก ตื่นเต้นมาก บางทีก็ใจสายมากนะครับผมพอดีผมเป็น ถือแบบมือจับเอานะทุกคนไม่ได้แบบไอ้นี่นะ โอ้โหดูดิ ภาพแบบ เกิดกลางมาก โอ้ ข้างหลังละ โห บนบ้านไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ แต่มันตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นพูดไม่ถูกเลย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ โอ้โหเป็นไง หลอนจริงขึ้นมาบ้านหลอนจริง